ขณะที่หลวงปู่หงษ์ธุดงค์มาถึงณเขตชายแดนประเทศกัมพูชากับประเทศเวียดนาม ทันใดนั้นทหารเวียดกงก็แห่กันมาประมาณห้าสิบคนล้อมรอบกลดของหลวงปู่หงษ์เพื่อจะจับนำตัวไปฆ่า แต่เมื่อเปิดผ้าคลุมมุ้งกลดดูก็เห็นแต่กลดว่างเปล่าคงมีแต่กาน้ำใส่น้ำตั้งอยู่กับบาตรแล้วก็ถุงย่ามเท่านั้น แต่องค์หลวงปู่นั้นได้หายไปแล้วจึงทำให้นึกย้อนเหตุการณ์สมัยหลวงปู่หงส์ผจญกับนางพญาโจร ที่พาลูกสมุนโดดลงขันน้ำกลางบ้านหายไปกันหมด แต่ได้กราบเรียนถามท่านแล้วว่าหลวงปู่ใช้วิชาวิชานี้หรือเปล่าหลวงปู่ท่านกล่าวตอบว่าทำไม่ได้หรอก เป็นเรื่องของครูบาอาจารย์ที่จะช่วยให้ศัตรูเห็นก็ได้หรือไม่เห็นก็ได้ เป็นเรื่อง ที่บอกว่าหลวงปู่บอกว่าปู่ทำไม่เป็นหรอก ซึ่งในการนี้ทหารเวียดกงจะค้นหาอย่างไรก็หาไม่เจอ อ่าไม่พบหลวงปู่หงส์ ผลสุดท้ายท่านเมตตาแล้วก็สงสารพวกทหารเวียดกงก็ปรากฏกายยอมให้ทหารเวียดกงจับตัวไป โดยคิดปลงเสียว่าถ้าอดีตเคยเป็นศัตรูกันมาก็ดี เคยเป็นเจ้ากรรมนายเวรจะนำไปฆ่าแกงยังไงก็เชิญจับไป ให้ถือว่าใช้เวรใช้กรรมกันเป็นชาติสุดท้ายจะได้เป็นอันตัดขาดหมดเวรหมดกรรมกันไป แต่ถ้าหากว่ายังไม่ได้เป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมาก่อนแล้วแล้วก็อ่าขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยรักษาครูบาอาจารย์รักษาคุ้มครองอย่าให้เป็นอันตรายแต่ประการใดเลย ทันใดที่หลวงปู่ปรากฏกายออกมาจากกลดนั้น ทหารเวียดกงต่างตกใจขวัญหนีดีฟอ จึงได้นำปืน เอ็ม สิบหก ประทับบ่าแล้วยิงถล่มสู่เป้าหมายอ่าเป้าหมายก็คือองค์หลวงปู่หงส์ หลวงปู่ได้แต่ยืนเฉยไม่ได้สะทกสะท้านหรือหวาดกลัวเสียงลูกปืนแต่ประการใดไม่ เพราะลูกปืนนั้นได้ตกลงกองอยู่ณด้านปลายเท้าของหลวงปู่นั่นเองห่างจากปลายเท้าประมาณหนึ่งวา บางกระบอกปืนก็ยิงจนปากกระบอกแดงบางกระบอกลูกปืนไหลออกมาจากปากกระบอกเองซึ่งตามตำราท่านเรียกว่าปืนแตกน้ำคือลูกกระสุนจะด้านหรือหมดสภาพประดุจลูกปืนหรือว่าดินประสิวนั่นแช่อยู่ในน้ำ เวลายิงจึงด้าน และไหลออกมาเหมือนกับไหลมากับน้ำเขาก็เรียกว่าปืนแตกน้ำ ซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดของวิชาคงกระพันของท่าน เมื่อทหารเวียดกงจะฆ่าอย่างไรอย่างไรก็ไม่อาจฆ่าได้ทุกคนต่างก็จนใจ ผลสุดท้ายก็เข้ารุมจับหลวงปู่แล้วนำมาใส่กรงเหล็กนำเดินทางมาถึงท่าเรือ จากนั้นก็ยกกรงเหล็กใส่เรือตังเกออกสู่กลางทะเล สักครู่ต่อมาเวียดกงก็นำเชือกผูกกรงเหล็กแล้วยกกรงเหล็กถ่วงทะเลประมาณสิบนาทีต่อมาจึงได้สาวเชือกดึงกรงเหล็กขึ้นมา และทุกคนก็ต้องตกใจอย่างที่สุดเพราะพระภิกษุที่อยู่ในกรงเหล็กนั้นนั่งสมาธิเฉยไม่ได้สะทกสะท้านตกใจกลัวต่อภัยใดๆไม่ แถมจีวรที่นุ่งห่มอยู่นั้นก็ไม่เปียกน้ำทะเลแต่ประการใด ซึ่งการนี้ได้กราบเรียนหลวงปู่ว่าทำไมจีวรของหลวงปู่ถึงไม่เปียกน้ำหลวงปู่ท่านก็ตอบบอกว่าโอ้ ศีลคุ้ม คนเราถ้ามีศีลมั่นถือมั่นในปฏิปทาแห่งคุณพระพุทธเจ้าและครูบาอาจารย์แล้วเชื่อว่าตกน้ำก็ไม่ไหลตกไฟก็ไม่ไหม้ ประกอบกับการที่เรามีเมตตาอธิษฐานแผ่ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย แต่ก็ยังไม่สะใจพวกทหารเวียดกงอยู่นั่นแหละเพราะว่าเขากลับมีคำสั่งให้เรือหาปลานั้นแล่นต่อไปอีกไกลแสนไกล จนเห็นแค่ขอบฟ้าจดผิวน้ำเท่านั้นจากนั้นก็ นำกรงเหล็กหย่อนลงมหาสมุทรอยู่นานประมาณสิบนาทีก็สาวเชือกขึ้นมา ทหารเวียดกงก็ต้องช็อกอีกเพราะว่าปรากฏว่าหลวงปู่ยังคงนั่งสมาธิเฉยดุจเดิมอยู่ในกรงเหล็ก ทำให้พวกทหารเวียดกงนั้นหมดความสามารถที่จะประหารเข่นฆ่าพระภิกษุรูปนี้ได้ จึงได้สั่งคน คนเรือหันหัวเรือกลับสู่ฝั่งของเมือง มีผู้กราบเรียนถามหลวงปู่ว่าเออหลวงปู่ทราบได้ยังไงครับว่าเป็นมหาสมุทรไม่ใช่ทะเล หลวงปู่ก็เมตตาตอบว่าก็น้ำในมหาสมุทรนั้นจะเย็นมากกว่าน้ำในทะเลมาก ในที่สุดเรือหาปลาก็แล่นเข้าหาฝั่งอีกครั้งหนึ่งแต่ทหารเวียดกงนั้นก็ไม่ได้ละความพยายามแต่ประการใด ต่างก็ช่วยกันยกกรงเหล็กลงแล้วก็รุมกระชากองค์หลวงปู่หงออกมาจากกรงเหล็ก อีกสี่คนช่วยกันจับแขนทั้งสองขาทั้งสองอยู่ในลักษณะนอนคว่ำ จากนั้นก็นำเข้าสู่ปากจระเข้ใหญ่ซึ่งกำลังนอนหลับอ้าปากอยู่ สุดท้ายทหารเวียดกงก็ยอมแพ้ในอิทธิบุญบารมีของหลวงปู่ จึงได้นำองค์หลวงปู่หงออกจากจระเข้ใหญ่พร้อมทั้งกราบถวายตัวเป็นศิษย์